ผมโชคดีที่ไม่ได้เกิดมารวย คำพูดประโยคนี้เป็นของจา พนม เขาเป็นคนพูดในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฉบับหนึ่ง เขามองว่าความจนทำให้เกิดโอกาส วันนี้นักแสดงอย่างจา พนมไม่ได้เป็นที่รู้จักเฉพาะคนดูหนังไทย แต่เขาเป็นคนที่คนดูหนังทั่วโลกรู้จักในชื่อของโทนี่ จา ดาราไทยมีมากมาย แต่ดาราที่มีโอกาสไปแสดงหนังฮอลลีวูดมีไม่กี่คน การได้แสดงหนังฮอลลีวูดเป็นโอกาสที่จะทำให้คนทั้งโลกได้เห็นฝีมือ จา ยีรัมย์หรือทัชกรยีรัมย์หรือจา พนม หรือที่ฮอลลีวูดเรียกเขาว่าโทนี่ จา เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ พ่อเป็นชาวนา เป็นคนเลี้ยงช้าง จาชอบดูหนังเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กๆ เด็กชายตัวน้อยยอมเดินไปตามทุ่งนานับ10 กิโลเมตร หรือว่าปั่นจักรยานไปกว่า 20 กิโลเมตร เพื่อไปดูหนัง หนังที่เขาชอบดูที่สุดก็คือหนังบู๊ หนังแอคชั่น เพราะฉะนั้นบรูซลี เฉินหลง หรือว่าพันนาฤทธิไกร นักบู๊ชาวไทยจึงเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขา และทำให้เขาใฝ่ฝัน อยากมีภาพของตัวเองไปปรากฏอยู่บนจอ เด็กชายตัวน้อยจึงฝึกฝน หกเขมรตีลังกาคลุกฝุ่นคลุกดินไปตามจินตนาการ มีเรื่องที่จามักจะให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์อยู่เสมอๆ เพราะเป็นความประทับใจที่เขาไม่มีวันลืม ก็คือหลังจากที่เขาได้เป็นสตันท์แมน หรือว่าตัวแสดงแทนในบทเสี่ยงเจ็บเสี่ยงตาย เขาฝันต่อไปถึงการแสดงที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน เขาไม่ใช่คนรูปหล่อ แต่เขามีความสามารถที่เป็นของตัวเอง ในที่สุดเขาก็ได้ทำงานร่วมกับพันนาฤทธิไกร เขายืมเงินคนอื่นซื้อฟิล์มมาถ่ายทำหนังอย่างที่เขาใฝ่ฝัน แต่แล้วมันเหมือนพระเจ้าลองใจ เมื่อหนังที่ถ่ายทำเสร็จแล้ว บริษัทล้างฟิล์มบอกกับเขาว่า ฟิล์มที่ถ่ายมานั้นเสียทั้งหมด เขากับพันนาฤทธิไกรถึงกับกอดคอกันร้องไห้ แต่แล้วในที่สุด จาก็บอกกับพันนาว่า ฟิล์มเสียไปแล้ว แต่ความสามารถของเขายังอยู่ เริ่มใหม่ ถ้านี่เป็นการชกมวยครั้งแรก เขาแพ้ แต่เขาไม่ยอม ถ้าความล้มเหลวครั้งนั้นทำให้จา พนมหันหลังกลับสู่บ้านเกิด วันนี้ก็คงไม่มีจา พนม ยีรัมย์ที่โลกรู้จัก จา พนมบอกว่าเขาโชคดีที่เกิดมาจน ถ้าเขาไม่ได้เกิดมาจน เขาก็คงไม่ได้เป็นดาราดังอย่างทุกวันนี้ เพราะจนมันจึงต้องสู้ ต้องดิ้นรน ต้องหาโอกาส ท่านผู้ชมครับ คนเรามีโอกาสแพ้ได้เสมอ ทุกครั้งที่แพ้ต้องยอมรับว่าในครั้งนั้นเราแพ้ แต่แพ้แล้วต้องไม่ยอมง่ายๆ โอกาสไม่ใช่ว่าจะลอยลงมาจากฟากฟ้าเหมือนสวรรค์ประทาน ทุกอย่างต้องมีอุปสรรค คนบางคนสูญเสียโอกาส เพราะเมื่อแพ้แล้วยอม นั่นเท่ากับว่าปิดประตูของโอกาส อย่ายอมแพ้ง่ายๆ ล้มได้ก็ลุกได้ ทุกครั้งที่เราแพ้แล้วเราลุกขึ้นมา สิ่งที่ได้จากการแพ้ก็คือประสบการณ์และความเข้มแข็ง และเพราะเราเข้มแข็ง เมื่อมีโอกาสใหม่มาถึง เราก็จะคว้ามันไว้ได้ด้วยมือที่มีพลัง และรักษามันไว้อย่างมั่นคง